เทวดาไม่เหมือนสอนมนุษย์ มนุษย์ที่มันสอนยากที่สุดในความรู้สึกของเรา สัจจะมันมีแล้วมันก็อยู่อย่างผาสุกเย็นใจ ส่วนมากสัตว์โลกจะไม่มีสัจจะ พวกกายทิพย์เทบุตรเทวดาก็จะมีสัจจะ เขาก็เลยสามารถบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว มนุษย์ไม่ค่อยมีสัจจะพูดแล้วก็พูดแล้วก็ทิ้ง หาเล่หาเหลี่ยมเพื่อลวงกันไม่มีที่สิ้นสุด เห็นมีอะไรมาเกิดมาก็มาคอยความตายแค่นั้นเอง แล้วอะไรไปด้วย เกิดมาเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่มาก็เปลือยกายร่อนจ้อนมา ผลสุดท้ายก็ตายจากกันไป ไม่เหลือแม้แต่ร่างร่างกายเขาก็เผาทิ้งไปหมด ไม่มีอะไรเลย ผัวก็ทิ้งจากเมียเมียก็ทิ้งจากผัวลูกเต้าวงศาคณาญาติ ทรัพย์สินเงินทองก็ไม่เห็นเอาไปด้วย เห็นไหมวุ่นวายก่ายกองมีที่สิ้นสุดก็ใจเป็นเป็นเปรตเป็นผี ใจไม่เป็นธรรมใจมันมีธรรมอะไรมันก็รู้จักว่าสิ่งไหนควรไม่ควร หลวงปู่ไม่เคยเป็นตั้งแต่ครองฆราวาสตั้งแต่จิตองค์หลวงปู่รวม ในต้นว่าต้นนั้นแล้วนี่เป็นหนึ่งเป็นเด่นเด่นเป็นเอกมาเลย หรือหลังนั้นต่อไปที่หลวงปู่ ตั้งแต่เป็นเด็กหรือเป็นหนุ่ม หลวงปู่ก็ไม่มีข้อด่างพร้อยอะไรมากมาย เมื่อเมื่อเมื่อเทียบกับหมู่กับคณะ หรือกับโลกในปัจจุบันดูดูไม่ได้นะ เวลาจะให้เราไปทำชั่วที่มัน เกิน ทำให้คนวุ่นวายก่ายกองเฉพาะเราเราไม่เป็น แต่พูดถึงเชื่อดีที่เราสร้างมาตั้งแต่ในอดีต ในสมัย ก่อนหนึ่งอสงไขยที่เราได้เจตนาสร้างสะพานและปรารถนาแห่งความสำเร็จ เมื่อหนึ่งอสงไขยในการเวียนว่ายตายเกิดของเราที่เราสร้างบารมีมา เราจึงบวชมาต่อกันมาเรื่อยๆเป็นหกชาติเป็นชาติที่เจ็ดจึงเป็นชาติสุดท้ายของเรา ในการบรรพชา จึงเนกขมะของเราอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่น อย่างนั้นสิ่งที่หลวงปู่ได้ประพฤติปฏิบัติมาและสิ่งที่หลวงปู่ได้พานำพาพวกเราประพฤติปฏิบัติ จึงเป็นสัจธรรมที่เป็นความสัจความจริงที่ไม่มีใคร ที่จะเข้าไปทำลายล้างได้เพราะเป็นสัจธรรม ขอให้ลูกเต้าพึงเข้าใจนะ ในการสอนพวกเรานี่หลวงปู่จึงสอน ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายและที่สุดด้วยสัจธรรม ที่เป็นความสัจความจริง หลวงปู่เห็นอยู่นี่นรกหลวงปู่ก็เห็นอยู่นี่ บุญมันก็มีนี่มันก็เห็นอยู่นี่บาปมันก็มีก็เห็นอยู่นี่ นรกก็มีนี่สวรรค์ก็มีมันเห็นอยู่นี่ พรหมโลกก็มีเมืองพระนิพพานก็มีมันเห็นอยู่นี่เนี่ยพวกเธอมันตาบอดมันไม่เห็น ถ้าอยากตาดีก็คือปฏิบัติให้เต็มเม็ดเต็มหน่อยดิ ศีลต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ที่แต่ศีลสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ด่างก็แล้วก็เดินจงกรมนั่งภาวนามันก็รู้มันก็เห็นเองสติปัญญานั่นครอบทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ อย่าให้ธรรมเมาเข้าไปเคลือบในจิตในใจ พึงอย่าให้จิตมันยึดนั้นยึดนี้ดูจิตดูใจของตัวเอง อยู่ในฐานะที่มั่นคงคือธรรมคือวินัย อย่าเอา เปรตเอาผีเข้าไปสิงในจิตในใจของตัวเองมันจะทำให้ตัวเองด่างพร้อย ในการปฏิบัติหลวงปู่ไม่เคยด่างพร้อยนะ ตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชานั้น สัจจะบารมีของหลวงปู่ตั้งมั่นเราจะไม่กลับบ้านอีกตลอดอนันตกาล หากแม้เราพบธรรมชั้นสูงแล้วก็ตามสิ้นอาสวะแล้วก็ตามป่าเขาลำเนาไพรเป็นที่ตายของเรา วงศาคณาญาติก็ขอดูหน้ากันครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่เห็นหน้ากันอีกตลอดอนันตกาล แต่ถ้าเราไม่ได้ออก สงเคราะห์สงหาโลกถึงขนาดนี้ก็ไม่มีใครรู้จักเรา แต่ก็เป็นไปตามกรรมที่เราได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีต มันจึงจำเป็นเราเพื่อโลกเพื่อสงสาร แต่เรื่อง บุญคุณของครูบาอาจารย์ที่เราให้ฟังเราไม่เคยลืม ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์สุชาติหรือไม่มี หลวงปู่ถวิลสุจินโนแล้วเราก็คง ไม่รู้จุด เป้าหมายของเราเราก็ไม่ทราบ จุดเริ่มต้นเราก็ไม่ทราบเป้าหมายสูงสุดเราก็ไม่ทราบ เราจึงถูกอบรมบ่มนิสัยมาอย่างดีจากพระอาจารย์สุชาติ ให้อ่อมน้อมถ่อมตนเปรียบตัวเองเป็นเพื่อกิริ้ว เวลาหลวงปู่มาสอนพวกเราหลวงปู่ก็หยิบยก ครูบาอาจารย์ผู้เลิศไหว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมแล้วนำปฏิปทานั้นมาสอนพวกเราเพราะหลวงปู่ได้ทำแล้ว ไม่ใช่ว่าสอนแต่ปากเปล่าเราทำมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์และสิ้นสงสัย การสอนลูกสอนเต้าเราสิ้นสงสัยในการสอน เราพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วย นั่นตะกี้พยานก็บอกเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ่ายภาพให้ดูที่ด้วยซ้ำ สงสัยอะไรในคำสอนของหลวงปู่ สงสัยอะไรเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องพระนิพพานเรื่องปู่พูดแล้วนั่นคือสัจธรรม ถ้าจะทำตามก็ได้ดีถ้าไม่ทำตามก็แล้วแต่จิตใจของสัตว์โลกเพราะนานาจิตตัง เราไม่เข้าไปก้าวก่ายสัตว์โลกเพราะดีชั่วขึ้นอยู่ที่ใจของใครของมัน คำพูดของธรรมนี้มันจะขาดไปเลยนะ ไม่ได้เอาใจใครไม่เอาจิตไม่เอาใจเปรตใจผีนะ นี่เวลาเราสอนลูกสอนเต้าเราจึงเอาสัจธรรมมาสอนก่อนที่เราจะตายนี่ สิ่งที่เราฝากไว้ให้ลูกให้เต้านั้นก็พึงนำไปปฏิบัติถ้าต้องการดี ถ้าไม่ต้องการดีก็แล้วแต่จิตใจของลูกของเต้า นั่นเมื่อจิตใจเรา ดิ่งลงสู่อัปปนาที่ต้นว่าต้นนั้นแล้วมันก็พลิกสัญญาเลย มองดูทางโลก เหมือนกับป่าช้านี่แหละ ความตายขวางไปหมดเลย เห็นพ่อแม่วงศาคณาญาติพี่น้องอะไรหรือ ทั้งโลกเลยเหมือนกับป่าช้านี่แหละ แล้วเราจะอยู่ทำไม มองไปไหนก็ความตายชนอยู่มองไปไหนก็ความตายชนอยู่แล้วเอาอะไรเกิดมามีอะไรมา แล้วอยู่แล้วมีอะไรแล้วตายไปมีอะไรทำไมมันบ้ากันในจิตในใจของสัตว์โลกนี่ นี่เราก็ขึ้นในใจเรานั่นแหละนี่เราสอนตัวเองในช่วงที่ก่อนที่เราจะออกบรรพชา นี่ก็เลยสงสารผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ เราจึงไม่กล้าเอ่ยคำว่าเราจะออกบรรพชา เพราะเราเคยเอ่ยหลายครั้งพ่อแม่เพิ่นห้ามเพราะว่าเพิ่นแก่ชราภาพแล้วขอให้พ่อแม่ตายก่อนลูกค่อยออกบรรพชา เราก็ไม่พูดอีก แต่เมื่อมันถึงที่สุดแห่งจิตเพราะมันพลิกสัญญาแล้วมันไม่เอาทางโลกแล้วนี่ แล้วมันจะอยู่ทางโลกได้ไง การรู้การเห็นนรก เห็นจิตวิญญาณเราก็รู้ตั้งแต่ที่จิตเราลงที่ต้นว่าต้นนั้นแล้ว เหลือเราจะสงสัยอะไรแล้วเราจะพูดกับใครที่ที่พวกเป็นเปรตเป็นผีสิงอยู่ที่เขาจะเข้าใจได้ล่ะ นั้นเราจึงลงพระอาจารย์สุชาติและหลวงปู่ถวิลก็เรื่องนี้นะ นั้นเราจะตัดสินใจวันประชาแล้วก็ไม่พูดให้ใครทราบ หอบัตรปัญชาบรรพชา นั่นแหละที่สุดของเรา ผ้าเหลืองเป็นที่ฝากเป็นฝากใจแล้ว ตอนนี้ก็หมด เชื้อในการที่จะ อยู่ทางเพศฆราวาสอีกแล้วเราว่าเพราะมันไม่เอาทางเพศฆราวาสอีกเลย ชนเด็กความตายมันจ้องอยู่นั่นแหละจึงตัดสินใจหนีจากบ้าน เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปบรรพชาหรืออะไรแต่ในใจเรานี่ เราจะดูหน้าพ่อแม่ครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่เห็นหน้ากันอีก แล้วก็เป็นไปดังที่ได้ตั้งสัจจะจริง เราไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่อีก เห็นแต่ในโลกของวิญญาณที่พ่อแม่ตามหาเรา เราไม่แน่ใจซื้อไปอีก มันก็ถูกต้องจริง พ่อกับแม่ตามหาเราได้ยินข่าวว่าเราอยู่วัดไหน ได้ยินว่าพระลักษณะนี้ชื่อนี้แล้วก็ท่านก็ตามไปผู้เป็นพ่อก็ตามไป พอยายเขียก็เล่าให้ฟังอ๋อก็เป็นอย่างนั้นจริง และคำพูดของวิญญาณพ่อกับแม่ที่ สอดแสวงตามหาเรานี่ก็เป็นสัจธรรม เป็นความจากความจริงที่พ่อกับแม่พูดแล้วนั่นเราไม่สงสัยเราสิ้นสงสัย แล้วเราก็ได้ทดแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณเราแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่จะพูดถึงพระอาจารย์สุชาติ เราไม่แน่ใจ คือเราไม่ได้ปนไอ้ปฏิบัติเพิ่นไม่ได้ปาถาเพิ่น หลวงปู่ไม่แน่ใจว่า เพิ่นจะละขันเข้าสู่พระนิพพาน หรือเพิ่นตายคาสมาธิ ธรรมดาผู้ตายคาสมาธิอยู่มันก็เหมือนพวกกับฤาษีชีไพร ก็ดื่มด่ำในนั้นอยู่เหมือนกับคนนอนไม่รู้สึกตัวก็ก็เป็นไปได้ เพราะไม่ใช่นิโรธสมาบัติที่จะอธิษฐานร่างกายไว้ไม่ให้ ร่างกายนี้แตกสลาย แล้วก็กลับมาเอาร่างร่างเก่าได้ นี่คือนิโรธสมาบัติ โยนเข้ากองไฟไฟก็ดับ โยนลงน้ำก็ไม่มีผลแห่งการที่จะทำลาย ร่างกายของพระที่เข้านิโรธสมาบัตินิโรธะ คือตัวดับทุกข์แล้วทั้งหมด แล้วจะเป็นอันตรายได้ยังไง งั้นเวลาที่พระเข้านิโรธสมาบัติเพิ่นจึงอธิษฐานจิตไว้ แต่ในของท่านอาจารย์สุชาติท่านบอกชัดแจ้งว่าวันที่สิบห้า ท่านจะเสีย อย่างนั้นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหรือไงนี่แหละ ท่านก็เลยเสีย ตามคำที่ท่านบอก อยู่ที่ในกุฏิ องค์เดียวแล้วก็ล็อกลั่น ลงกรอย่างดี ไม่มีใครทราบว่าเพิ่นเสีย ช่วงไปจังหันช่วงอะไรที่แม่เพิ่นพูดให้ฟังว่า งัดห้อง งัดยังไงก็ไม่ออก น้องสาวเป็นผู้มาเปิดไม่ได้งัดเลยเพียงเอื้อมมือไป ไอ้บิดลูกบิดแค่นั้นเองแล้วก็ลูกบิดก็ออกปุ๊บปั๊บเลย เพราะเป็นสั่งแม่ว่าไม่มีใครช่วย ลูกได้นอกจากน้องสาว นี่คือคำพูดของแม่เพื่อนเมื่อวานนี้นะ เราก็ตั้งใจฟัง เพราะเราเคารพท่านอาจารย์สุชาตินี่เราไม่เคยเห็นหน้าแม่เพื่อนเลยนะ เพราะเราไม่เคยมาบ้านหล่อไห้เลย อยู่กับอาจารย์สุชาติเราก็อยู่กับเพื่อนเราไม่ได้ได้กลับมาบ้านบ้านเพื่อน เราขอที่จะมากับเพื่อนมาขอมาบ้านเพื่อนห้ามเรา จะเป็นด้วยเหตุอันใดหลวงปู่